สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวโฉมก็สิมาเฮ็ดเมนูหมกเห็ดนะจ๊ะ เอากะตัดเห็ด เห็ดเข็มทองจ้า เห็ดเข็ม เห็ดเข็มกับเห็ดนางฟ้านะจ๊ะ พอดีสาวโฉมก็มีเห็ดนางฟ้าอยู่ข้างบ้าน ก็ไปเก็บมาใส่แล้ว นี่ก็มีเห็ดเข็มทองนำ มีเห็ดเข็มก็ปนๆ กันจ้า ใส่นำกันไป หมกจ้า หมก เมนูตอนเช้าให้ลูกชายกับลูกสาวกินก่อนไปโรงเรียน เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนเนาะจ้ะ เก็บผักอีตู่มาใส่นำนิดนึงจ้ะ อันนี้ปรุงรสเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือแต่เสียบปลั๊กให้ เสียบปลั๊กให้สุกนะจ๊ะ นี่จ้า เมนูผัด เมนูหมกเห็ดเฮา เสร็จแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่พริกนะจ๊ะ ว่าเฮ็ดให้ลูกชายจ้ะ หอมหอมพี่น้อง ผักอีตู่ โอ้ย ที่จริงต้องน้ำหน่อยกว่านี้จ้ะ แต่ว่าลูกๆ มักมีน้ำแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ก็เลยใส่น้ำให้ นี่ เสร็จเรียบร้อยหอม ผัดเห็ดจ้า ผัดเห็ด น่ากินบ่จ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แซ่บๆ เห็ดมีแต่เห็ดอัน เห็ดปลูกเองจ้านี่ แต่ว่าเห็ดเข็มซื้อจากตลาดนะจ้ะ ปลูกเองได้ก็อยากปลูกอยู่ดอกเห็ดเข็มก็ได้ เสร็จแล้ว เมนูวันนี้ อาหารเช้าวันนี้เสร็จแล้วจ้า ตักข้าวสวยฮ้อนๆ บัดนี้ ตักข้าวเจ้าฮ้อนๆ นี่ น่ากินบ่จ้า หอมห่วยๆ พุ้นเด้อ นี่เด้อ ใส่รสดี ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย หอมจ้า เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ฝาไว้ก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้า